สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พามาชมเอื้องโมกกุหลาบกำลังออกดอกนะครับผมเริ่มทยอยกันออกดอก ในหน้าร้อนนี้นะครับ ดอกจะเป็นสีแบบนี้เลย ลิ้นเขาจะสีเหลืองหน่อยนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้พม่านะครับ เลี้ยงง่ายครับผมถือเป็นไม้ป่าแท้ที่ทนแดดที่สุดนะฮะทนแดดและชอบแดด 100%เลย อันนี้ผมปลูกใส่กระถางซีเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็ไม้ปักๆไปเขาก็เลื้อยขึ้นครับผม <coughs> เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะฮะเป็นไม้ที่ทนแดดดอกสวยครับผมและดอกแข็งและน่าจะบานนานเลยแหละครับโมกกุหลาบออกดอกบานนานและเลื้อยขึ้นไป ถ้าปลูกติดตามต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะเลื้อยเป็นตึกได้ 3-4 ชั้นเลยนะฮะปลูกง่ายครับผมแทบไม่ได้รดน้ำเลยด้วยซ้ำครับผมโมกกุหลาบ นี่พามาชมดอกเลยกลิ่นดอกมีหอมอ่อนๆนะครับผมโมกกุหลาบเป็นกล้วยไม้ป่าแท้โบราณโมกกุหลาบอันนี้จะลิ้นสีครีมแบบนี้เลยนะครับ เรามีจัดจำหน่ายนะครับผมโมกกุหลาบนะ1กิโล800 บาทส่งฟรีนะครับผม3กิโล 2,000 นะ ใครรับแบบ10กิโลในราคาส่งไปเลย 6,000 นะครับผมรวมส่งนะ ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 เอาไปเสียบลงดินเป็นแนวรั้วได้เลยนะครับ ดอกบานเต็มที่จะเป็นประมาณนี้เลย ดอกใหญ่ครับผมอันนี้ฝ่ามือผมนะครับ ใหญ่เลยสวยครับ ใครที่ชอบไม้ทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผมเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆเลย แล้วก็เขาดูเก๋เพราะเขาไม่มีใบเขาจะเป็นลักษณะเป็นพญาไร้ใบแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับโมกกุหลาบ ไม้ทนแดดนะ เอาไปเสียบไว้ตามแนวรั้วได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังสั่งไม้มาเพิ่มจากพม่าอยู่นะครับผมตอนนี้ก็จะลำบากนิดนึงการนำเข้าอีกประมาณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มานะครับผมเพราะว่าพม่าตอนนี้ก็รบกันอยู่เนาะเนี่ยครับผมเลี้ยงง่ายเขาจะไม่มีใบครับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือรากเขารากอากาศเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ผมเสียบทิ้งๆไว้ครับเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยเขาก็รอดครับผม พอเดินมาดูอีกวันนี้ก็เนี่ยออกดอกแล้ว แต่ดอกปีแรกก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะแต่ก็สวยถือว่าสวยฮะสีม่วงม่วงการบินไทยนะฮะเนี่ยสวยเลย ม่วงขาวครีมลิ้นของเขาอะครับผมแบบสีนี้เลย แล้วก็เป็นดอกใหญ่พอสมควร ช่อหนึ่งก็จะออกประมาณ3ดอก4ดอกแล้วแต่ความสมบูรณ์เขาอะครับผม สวยมากเลยนะ ใครสนใจ1กิโล800 ส่งฟรีโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับ เอื้องโมกกุหลาบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ อย่าลืมกดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คอมเมนต์คลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ